สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่ดาแม่นปั๊วะนะคะ พี่ดาแม่นปั๊วะจะมาพูดเกี่ยวกับชาวราศีมีนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนี้นะคะ เรื่องการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพร่างกายนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ พี่ดาขอคนละหนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ดาแม่นปั๊วะนะคะ ถ้าใครที่แชร์พี่ดาก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะแล้วคนที่แชร์ก็ขอให้รวยรวยรวยนะคะ มีแต่ความรวยนะคะ ชาวราศีมีนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีมีนเรื่องงานนะคะ บอกได้เลยว่าโอ้โห งานหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางเลยนะคะ คุณเองคุณก็ต้องทำไปทีละอย่างนะคะ แล้วคุณอย่าใจร้อนนะคะ งานที่เข้ามาคุณ คุณจะได้ทำหมดทุกอย่างแล้วสำเร็จหมดทุกอย่างนะคะ แต่ว่าต้องตั้งสติหน่อยเพราะงานมันเข้ามาทุกทิศทุกทางนะคะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ แล้วเรื่องการเงินนะคะ การเงินของคุณเองก็ได้มาจากงานนะคะ ได้มาจากลำแข้งตัวเองเลยช่วงนี้นะคะ โชคลาภก็ให้เล่นเผาๆพอหอมปากหอมคอนะคะ ถ้าจะเล่นโชคลาภก็เล่นเลขที่เป็นรถเป็นบ้านนะคะอ่าหรือไปทำบุญนะคะ คุณอาจจะเสี่ยงเซียมซีคุณเล่นได้เลยนะคะอืมคุณมีลางสังหรณ์อะไรคุณเล่นได้เลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภนะคะ เรื่อง อ่า ความรักนะคะ ความรักของคุณช่วงนี้ถือว่าโอ้โหแบบ สมบูรณ์แบบมากนะคะ คนที่กำลังจีบกันนะคะ ก็ถือว่าเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็เป็นความรักที่หวานฉ่ำเป็นอะไรที่ห่วงหาอาทรกันมากในช่วงนี้นะคะ แต่คนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ อาจจะเหินห่างกันแต่ช่วงนี้ก็กลับมาโรแมนติกเช่นเดิมนะคะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ แล้วสุขภาพร่างกายที่ควรระวังหนึ่งเกี่ยวกับกล่องเสียงนะคะ หลอดลมอักเสบนะคะ ช่องท้องนะคะ กินอาหารอะไรก็ขอให้ ระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะ กินอาหารที่ร้อนๆและสะอาดๆนะคะ อืมนะคะ สิ่งที่พี่ดาจะแนะนำนะคะ การทำบุญเสริมดวงวันนี้นะคะ คือคุณต้องไปทำบุญนะคะ ไปใส่บาตรนะคะ ทุกๆวันประจำวันเกิดคุณนะคะ ก็คือคนเกิดวันจันทร์ก็ไปทำวันจันทร์นะคะ ตามที่พี่ดาบอกเลย วันพฤหัสก็ทำตามวันพฤหัสนะคะ แล้วก็อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ เปิดทางแสงสว่างให้คุณนะคะ ถือว่าชาวราศีสีมีนนะคะ เป็นราศีที่น่าจับตามองนะคะ พอๆกับราศีกันเลยนะคะ อืม ก็จะมีแต่ความโชคดี การงานก็จะหลั่งไหลเข้ามานะคะ อืม นะคะ ใครที่มาดูคลิปพี่ดาวันนี้ พี่ดาก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เจองานที่ดี เจอความรักที่เข้าอกเข้าใจกันนะคะ สุขภาพร่างกาย ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นอะไรอยู่ก็ขอให้หายนะคะ หายวันหายคืนนะคะ วันนี้นะคะ พี่ดานะคะ ขอขอบขอบพระคุณ แล้วก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ